Illuminate your mind and learn about applicable truths one must know by the words of the Buddha over here every day with this program, Pure Dharma, on Radio Thailand. ทำจิตให้ประภัสสรและพบกับความจริงที่ท่านต้องรู้ในคำสอนของพุทธะที่ใช้งานได้จริง ทุกวันที่นี่กับรายการเพียวธรรมะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย Read and presented by Venerable พระไพบูลย์อภิปุณโญ from Forest Monastery วัดป่าดอนหายโศก อุดรธานี นำเสนอโดยท่านพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุณโญ วัดป่าดอนหายโศก จังหวัดอุดรธานี
ภิกษุทั้งหลาย ประเทศแห่งขุนเขาหิมพานต์ อันที่ที่ขรุขระไม่สม่ำเสมอ ไปได้โดยลำบาก ไม่เป็นที่เที่ยวไปของทั้งฝูงลิงและของหมู่มนุษย์ก็มีอยู่ และที่เป็นที่เที่ยวไปของฝูงลิง แต่ไม่เป็นที่เที่ยวไปของหมู่มนุษย์ก็มีอยู่ และภูมิภาคแห่งขุนเขาหิมพานต์ซึ่งราบเรียบน่ารื่นรม ซึ่งเป็นที่เที่ยวไปได้ของทั้งฝูงลิงและของหมู่มนุษย์ก็มีอยู่ Peacocks in the Himalayas, the king of mountains, there are rugged and uneven zones where neither monkeys nor human beings can go. There are rugged and uneven zones where monkeys can go, but not human beings. There are even and delightful regions where both monkeys and human beings can go. ภิกษุทั้งหลายก็ในที่นั่นแหละ พวกนายพรานจะวางตั่งเหนียวไว้ในกลางทางเดินของลิง เพื่อดักลิง ในบรรดาลิงฝูงนั้น ลิงตัวใดไม่เป็นชาติลิงโง่ ไม่เป็นชาติลิงโลเล ลิงตัวนั้นเห็นตั่งเหนียวนั้นแล้ว ก็ย่อมเว้นออกไกลทีเดียว ส่วนลิงตัวใดเป็นชาติลิงโง่ เป็นชาติลิงโลเล ลิงนั้นก็เข้าไปใกล้ตั่งเหนียวนั้น แล้วก็เอามือจับดู มือนั้นก็ติดตั่ง มันจึงเอามืออีกข้างหนึ่ง จับด้วยตั้งใจว่าจะเปลื้องมือข้างที่ติดตั่งนั้นออก มือข้างที่สองนั้นก็เลยติดตั่งเข้าด้วย มันจึงเอาเท้าข้างที่หนึ่งผลัก ด้วยตั้งใจว่าจะช่วยเปลื้องมือทั้งสองที่ติดตั่งนั้นออก เท้านั้นก็เลยติดตั่งด้วย มันจึงเอาเท้าที่เหลืออีกข้างหนึ่งผลัก ด้วยตั้งใจว่าจะช่วยเปลื้องมือทั้งสองกับเท้าข้างหนึ่งออก เท้าข้างที่สองนั้นก็เลยติดตั่งเข้าอีก มันจึงเอาปากกัด ด้วยคิดตามประสาของมันว่า จะช่วยเปลื้องมือทั้งสองและเท้าทั้งสองที่กำลังติดตั่งอยู่ออก ปากนั้นก็เลยติดตั่งเข้าด้วยอีกภิกษุทั้งหลายลิงตัวนั้นถูกตั่งเหนียวตรึงห้าประการด้วยอาการอย่างนี้ ย่อมนอนทอดถอนใจใหญ่ถึงความพินาศย่อยยับแล้ว ตามแต่นายพรานจะทำประการใด ก็นายพรานก็จะแทงลิงตัวนั้นแล้วยกขึ้นจากตั่งไม่ยอมทิ้งที่ไหนหลีกไปสู่ตามที่ต้องการภิกษุทั้งหลายเพราะข้อที่ลิงเที่ยวไปในถิ่นอื่นซึ่งไม่ใช่ที่ควรเที่ยวไปจึงได้เป็นอย่างนี้ There along the monkey trails, hunters set out traps of pitch for catching monkeys. Those monkeys who are not foolish or frivolous, when they see the pitch, avoid it from afar. But a monkey who is foolish and frivolous approaches the pitch and seizes it with his hand. He gets caught there. Thinking, I will free my hand, he seizes it with his other hand. He gets caught there. Thinking, I will free both hands, he seizes it with his foot. He gets caught there. Thinking, I will free both hands and my foot, he seizes it with his other foot. He gets caught there. Thinking, I will free both hands and feet, he applies his muzzle to it. He gets caught there.
Thus, bhikkhus, that monkey trapped at 5 points lies there screeching. He has met with calamity and disaster. The hunter can do with him as he wishes. The hunter spears him, fastens him to the same block of wood, and goes off where he wants. So it is, bhikkhus, when one strays outside one's own resort into the domain of others. ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น พวกเธอทั้งหลาย อย่าได้เที่ยวไปในวิสัยอื่น ซึ่งมิใช่วิสัยที่ควรเที่ยวไป เมื่อเที่ยวไปในวิสัยอื่น ซึ่งไม่ใช่วิสัยที่ควรเที่ยวไป มันจะได้ช่อง มันจะได้โอกาส ทำตามอำเภอใจของมัน ภิกษุทั้งหลายก็วิสัยอื่น ซึ่งไม่ใช่วิสัยที่ควรเที่ยวไปของภิกขุนั้น เป็นอย่างไรเล่า วิสัยอื่นนั้นได้แก่กามคุณทั้งห้า คือรูปที่เห็นได้ด้วยตา เสียงที่จะฟังได้ด้วยหู กลิ่นที่จะพึงดมได้ด้วยจมูก รสที่จะพึงรู้สึกได้ด้วยลิ้น โผฏฐัพพะที่จะพึงรับรู้ได้ด้วยกาย ทั้งห้าอย่างนี้ อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าชอบใจ เป็นสิ่งที่ยวนตายวนใจให้เข้าไปรัก เป็นที่ตั้งอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ นี่แหละ เป็นวิสัยอื่น ซึ่งไม่ใช่วิสัยที่ควรเที่ยวไปของภิกษุเลย Therefore, bhikkhus, do not stray outside your own resort into the domain of others. Mara, the evil one, will gain access to those who stray outside their own resort into the domain of others. Mara will get a hold on them. And what is not a bhikkhu's own resort, but the domain of others? It is the five gods of sensual pleasure. And what five? Forms cognizable by the eye that are desirable, lovely, agreeable, pleasing, sensually enticing, tantalizing. Sounds cognizable by the ear, odors cognizable by the nose, tastes cognizable by the tongue, tactile objects cognizable by the body, that are desirable, lovely, Agreeable, pleasing, sensually enticing, and tantalizing. These are the five courts of sensual pleasure. This is what is not a bhikkhu's own resort, but the domain of others. ภิกษุทั้งหลาย เมื่อพวกเธอทั้งหลายจะเที่ยวไป จงเที่ยวไปในที่ที่ควรเที่ยวไป ซึ่งเป็นวิสัยของบิดาตนเถิด เมื่อเธอทั้งหลายเที่ยวไปในที่ที่ควรเที่ยวไป ซึ่งเป็นวิสัยของบิดาตน มารจะไม่ได้ช่อง จะไม่ได้โอกาสทำตามอำเภอใจของมันได้ ว่าที่ที่ควรเที่ยวไป ซึ่งเป็นวิสัยของบิดาตนสำหรับภิกษุนั้นเป็นอย่างไรเล่า ที่ที่เป็นวิสัยเช่นนั้น ได้แก่สติปัฏฐานทั้งสี่ สี่อย่างคือเธอในกรณีนี้ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เธอย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติพึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ เธอย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติพึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐานสี่อย่างเหล่านี้แหละ เป็นที่ที่ควรเที่ยวไป ซึ่งเป็นวิสัยของบิดาตนสำหรับภิกษุดังนี้แหละ And what is a bhikkhu's resort? His own ancestral domain. It is the four establishments of mindfulness. And what for? Here, bhikkhus, one dwells contemplating the body in the body, ardent, clearly comprehending, mindful, having removed covetousness and displeasure in regard to the world.
He dwells contemplating feelings in feelings, ardent, clearly comprehending, mindful, having removed covetousness and displeasure in regard to the world. He dwells contemplating mind in mind, ardent, clearly comprehending, mindful, having removed covetousness and displeasure in regard to the world. He dwells contemplating phenomena in phenomena, ardent, clearly comprehending, mindful, having removed covetousness and displeasure in regard to the world. This is Bhikkhu's resort, his own and central domain.
Illuminate your mind and learn about applicable truths one must know by the words of the Buddha over here every day with this program, Pure Dharma, on Radio Thailand.